สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาฟังอัปเดตในส่วนของราคาน้ำมันด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวน้ำมันตอนประมาณสี่ทุ่มนะฮะ เดิมที่ราคาเป็น downtrend นะครับ มีการขึ้นไปทดสอบ แนวต้านนะครับของ frame week นะครับ ก็คือกล่องนี้ ราคายังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ มีแค่ ทดสอบไปสองครั้งนะครับ ของ day ก็คือ โซนราคาตรงนี้ หนึ่งจุดสอง จุดนะฮะ จากนั้นราคา drop ตัวลงมานะครับ มีการสร้าง supply ไว้ตรงนี้ ราคามีการขึ้นมา test แต่ยังไม่สามารถกดลง ได้นะครับ ซึ่งตามโมเมนตัมของ downtrend ต้องทำลาย low หรือว่ามาทดสอบ low ต้องรอดูการเฉลยว่าเขาจะทำ low ที่ยกสูงขึ้นหรือว่าทำ low ใหม่ ถ้าทำ low ใหม่นะครับผมเราจะมีโซนถัดไปนะฮะของ คอนโซลชุดนี้นะครับ ถ้าหลุดสองราคานี้ สองราคานี้จะเป็นแนวต้าน แนวรับปัจจุบันนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งจุดเก้าหกแปด แล้วก็ เจ็ดศูนย์จุดสองสามสี่ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาหลุดลงมานะครับ เราต้องมาแกะรายละเอียดเพิ่มเติมที่ กล่องราคาชุดด้านล่างตรงนี้นะฮะ ว่า ราคาเนี่ยจะ ร่วงลงไปถึงไหนได้บ้างนะครับ แต่ถ้าหากว่าราคาไม่สามารถผ่าน แนวรับจุดต่ำสุดที่เขาลงมาทำได้ที่ เจ็ดศูนย์จุดสองสามสี่ นะครับ ก็จะมีโอกาสผลักราคาขึ้นไปทดสอบที่ไฮ เช่นเดิมนะฮะ อ้างอิงจากคอนโซลชุดนี้ที่ราคา มีการสะสมนะครับ แล้วเบรกขึ้นไปทำ high ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตอนนี้ราคากลับลงมา retest ในส่วนของแนวรับนี้นะฮะ หากว่าไม่หลุด เจ็ดสิบจุดสองสามสี่ นะครับ ก็จะมีโอกาสขึ้นไปทำลาย supply ที่ แปดสิบสาม ได้ ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าหากว่าหลุดทำ low ตรงนี้ต้องปล่อยลงมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาหารายละเอียดเพิ่มเติมในชุด demand ด้านล่าง ซึ่งจะอยู่ในกรอบของราคานะครับ หกสิบสองจุดสองเก้าเก้า นะครับ จนถึง อ่ะ หกสิบเก้าจุดสี่สี่ศูนย์ ลงมานะครับ หกสิบเก้าจุดสี่สี่ศูนย์ ถึง หกสิบสองจุดสองเก้าเก้า นี่จะเป็นกรอบของแนวรับอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ราคาเขาขึ้นจากแนวรับไปจนถึง ไฮ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งสามศูนย์ เลย นะครับ ในส่วนของน้ำมันก็อัปเดตแนวรับ แนวต้านให้ประมาณนี้นะครับ ก็วางแผนรอย่อบายอยู่เหมือนกันนะฮะ รอราคาลงมาในกรอบ ข้างล่างนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ แต่ถ้าไม่ลงยังไงก็เดี๋ยวดูจังหวะกันอีกที อาจจะมีจังหวะในการเข้า buy แถวแถวโซนประมาณ เจ็ดสิบสองจุดหกเจ็ดห้า ได้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยว รออัปเดตในช่วงถัดไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อน เหมือนเป็นชุด sideway นะครับ น่าจะรออะไรบางอย่างนะครับผม ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวแจ้งเข้าไปนะครับผม สำหรับการอัปเดตน้ำมันก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ